ปลา
ใจข้าปลา
ไหน โอ้ย มันสิหลุด <laughs> โอ้ มาใส่ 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 มาใส่เร็วๆ เราไปงมอีก ไปงมอีก มีอีกบ่ ได้จักตัวแล้ว ปิดไว้เนี่ย ใส่น้ำหลายแท้ เอาเร็ว จับงมอีก มีบ่ ได้บ่ ได้บ่ครับ
ไม่ลงลูก ลูก
ได้บ่ เอาแหขึ้น ดึงแหขึ้น มึงดู ดึงตรงกลางอะ
ตัวเดียวแหละ
ตัวเดียว สองตัวเหรอ <laughs> วาดมือสมังเนี่ย ได้สองตัว จับดีๆ เอาไปงมอีก เดี๋ยวจะไปเอาดึงแหขึ้น หว่านเห็นไหม ว่าได้สองตัวแล้ว ปื๊ด ไผหว่านวะ ปะตานะ
บอกว่าอยู่ทำไมมันก็ดี
เออ จับอีกได้ มีตัวสามวะ
เออ ทางงมเขาอะ
<laughs> ปาด ได้สองตัวแล้ว รอบบางหันก็ได้สองตัว รอบนี้ก็สองตัว ได้สามบ่ เดี๋ยวจะดึงแหขึ้นไหม เออ มีตัวที่สามอีก เออ <laughs> เอาปลานิลใหญ่ได้แล้วบ่ดิ
ป
ลานิลใหญ่บ่ หรือตัวเก่า หรือตัวคือเก่า เอาตัวปลานิลตัวใหญ่ๆ แหม ได้แต่ปลาตัวอันขาวๆ หน่อยๆ เรียกก็เอิ้นปลาหยังอะ ปลาขาวสูตรวะ ปลานิลแม่อยากกินปลานิลน่ะ
มันจะมีอยู่ติ
มี
มีอะ
เออ ปลาคอค่ะพี่
ขึ้นไป
เอ้ย ปลาขาวนี่อีกแล้ว <laughs> ได้สามตัว <laughs> เก่งมาก เยี่ยม ว้าย ว้าย ปล่อยเฮ็ดหยัง
ปล่อยหยังมันติด
มันหลุดอ่ะ
โอ้ย ดิ้น
โอ้ย มันดิ้นแรง หลุดมือเลยปะเนี่ย โอ้ย ตัวที่สามหลุดเลย เอาดึงแหขึ้น ได้สามตัวแค่นั้นละมั้ง ตัวที่สามหลุดมือเลยวะ เหยียบย่ำใส่ตมหมดบัดนี้ เอา <laughs> ดึงตรงกลาง ดึงตรงกลางขึ้น
ตรงกลางไหน
เออ เดี๋ยวดึง
จุกมันน่ะ
จุกมันน่ะ
นั่นน่ะ
ดึงมันขึ้นมาเดี๋ยวป้าหว่านไหม ตัวที่สามปล่อยเลยวะ เออ แหละ ดึง
จุกมันน่ะ
เหยียบจนว่าย่ำสิตมหมดบัดนี้ เอา <laughs> เอา สุดยอด ไปแม่ ต้องไปงมซอยไอ้โคนอ่ะ
อันนี้ก็มีที่ว่าให้ลง
ไม่
นู่นเด้ อุ้มนุ่นน่ะ ไปไล่มันออก
เอาดึงมาได้อ่ะ หนักกี่ตม โอเค เดี๋ยวป้าดึงเอง